อย่างสูง แล้วตะกี้แบงค์มาเยอะๆไปไหนหมดไม่รู้ อ๋ออ๋อให้ไปหมดแล้วให้พี่ๆก็ไปแล้วก็ สาหัสเป็นไงครับ เกือบ ห้าสิบห้าสิบห้าปีที่อยู่วงการ เหนื่อยหนักแล้วยิ่งตะกี้ยิ่งหนักใหญ่ให้ผมมานั่งตรงเนี้ยแล้วแอร์ครับแอร์มันมาตรงเป๊ะเลยแล้วผมไม่ได้นอนมาตั้งแต่วันที่สิบสองแล้วมั้งสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าไปสุราษฎร์กลับมาเมื่อวานนี้ไปงานแม่ผ่องก็ ออกมาก็ต้องมาคุยกับ ศิลปินอีกหลายๆคนก็ย่ำแย่แหละครับมานั่งโดนแอร์เขาตัวสั่นนี่ตอนนี้หนาวแล้วไปหายาแก้ไข้กินตะกี้เนี่ยเพราะฉะนั้น <laughs> เสียงแห้งก็ขออภัยด้วยและขออภัยครับไม่ได้ออกมา ร่วมกิจกรรมกับบรรดาหลายๆสมาคมดีใจครับ คนลูกทุ่งต้องมีคนช่วยและคนที่ช่วยต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์แน่นอนลูกทุ่งเราไม่ตายจริงๆอย่างที่เขาบอกคนโอ้เนี่ย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเห็นไหมพี่เขาใจดีเห็นไหมพอโทรปั๊บมาเลยแล้วคนอื่นก็ใจดำอยู่ยังไงนะ มันก็น่าจะตามๆมาเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณมากผมกินยาแก้ไข้ตะกี้นี้เองจริงๆครับเอ้าเด็กสเปรย์หนึ่งสนุกๆเนาะจะได้หายไข้ รักจางที่บางปะกงครับ โอ้เจ้าสาวเจ้าบางปะกงทางไม่มองเธอเธอมา ให้กันจำพระสาวไม่ไกลตาในอุราระทมรักไม่ เจ้าเมื่อพี่มองโอ้น้องพี่ ถ้าพัดกันเปื้อนนางก็เลือนลางไป ใหญ่มาตับไมตรีน้องมีแฟนใหม่ พี่ชาวนาไรไปกับหนุ่มเศรษฐี น้องลืมมาเริ่มจะบน แม่สารรามงามด้วยศักดิ์ศรียามที่ดอกเรือมาตามประสาบ้านเราแพ้ก็กล่าวทำข่าวมองหาสาวไม่มีชีวีเต็มขา รอ มาประกงน้ำขึ้นลงลงใจ น้องก็คงเลือนจอนปากน้ำเก็บไว้เตือนยืนกระจางใจน้องนั้นรักนาเลยจากจากตอนนานา โอ้โหดังลำน้ำที่เคยพายจำคงต้องช้ำแน่นอน ออก มาแต่ตาดามอน วอนดูอ้อโซนอ่อนโยนอกใจอ่อน เจ้าอยู่ แม่น้ อยู่ไกลหรือไกล ใจคิดถึงน้องน้องคงอยู่ที่ยังคอยสบู่ บาง บางปะกงน้ำที่ลงลงใจ ลงก็คงจะเลือนกันลอยปากน้ำเก็บไว้คืนกระจางใจน้องนะ รักนาเลยจางจากจรใจมาที่คืนคงคงรถจากลำน้ำนี่คือชายจำคงต้องช้ำแน่นอนต้องยอดเพื่อขอลาแม่ วอนหลวงพ่อโสธรจงดลใจยอดชูเจ้าอยู่ แห่งไหนอยู่ไกลหรือไกล ใจคิดถึงน้องน้องคงอยู่ ยังคอยสบู่ อยู่ที่บาง ปะกง
เพลงลูกทุ่งของเรานั้นมีมนต์ขลัง